สวัสดีครับพี่น้องชาว creator และชุมชนชาว YouTube นะครับ ท่านที่นิยมชมชอบงานปลูกต้นไม้งานบอนไซในคลิปนี้ผมมาเยี่ยมสวนสิริกมลการในคลิปที่สองนะครับมาพบอาจารย์สำราญเลยครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ โหอาจารย์ครับ เราอยู่ในท่ามกลางของเฟื่องฟ้าสาวิตรีนะฮะดอกมองไปนะครับ นี่เป็นเป็นพันต้นนะฮะมองไปถึงตรงโน้นเป็นพันต้นที่มองไปฝั่งโน้นนี่ฝีมือของอาจารย์ทั้งหมดเลย จุดเด่นของสวนแห่งนี้คือสาวิตรีเนี่ยตลอดกาลเลยนะครับผมมาทีไรนะถ้าคลิปเก่าๆเดี๋ยวนี้ยังได้รับการต้อนรับอยู่นะฮะมีคนเข้าเยี่ยมชมและคอมเมนต์มาโดยตลอดว่าอยู่ที่ไหนบอกก่อนอยู่ที่ สวนสิริกมลการหมู่บ้านรุ่งอรุณสองถนนฉลองกรุงซอยเจ็ดนะครับย้ำเลยนะครับถนนฉลองกรุงซอยเจ็ดจะเข้าไปทางเจ้าคุณทหารลาดกระบัง นะพอไปยูเทิร์นไปรษณีย์นะถ้าท่านมาจากนิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังก็ไปยูเทิร์นที่ไปรษณีย์กลับมาประมาณสองร้อยเมตรอยู่ซ้ายมือนะครับบอกให้ชัดเจนเลยเดี๋ยวก็ใส่เบอร์โทรไว้นะท่านก็ติดต่อมาทางสวนวิ่งมาเลยหลายท่านมาแล้วแจ้งไปทางผมบอกว่าโอ้ไปเที่ยวสวนอาจารย์สวยมาก นะครับสามารถที่มาซื้อหาในราคาส่งก็มาคุยกับทางสวนทางอาจารย์เองก็แล้วกันอยู่ทุกวันนะครับไม่ไปไหน นะขยันมากเลยอาจารย์แข็งแรงด้วย นะครับไปดูกันครับในรายละเอียดเดี๋ยวอาจารย์พาชมเลย นี่ก็คือสร้างโคนใช่ไหมอาจารย์ในกลุ่มนี้สร้างโคน
อันนี้เป็นไม้ขุดล้อมขึ้นมาไง
ขุดล้อมไปเลี้ยงไว้ที่ปลาจีน
เพื่อให้มันสูง ลงดินไว้ก่อน
ลงดินไว้ปลาจีนไม้กลุ่มนี้
ลงดินไว้ประมาณห้าหกปีนะ
ห้าหกปีนะครับ ในกลุ่มนี้เดี๋ยวไปดูไม้ใหญ่ไม้โคนก่อนนะอาจารย์ นะสวยๆนั้นเลยอันนี้ท่านสามารถซื้อไปเป็นสไตล์ไม้บอนไซเห็นไหมฮะ กิ่งซ้ายขวากิ่งหลังแต่เป็นการคัดกิ่งโดยไม่ใช้ลวดนะฮะแต่ใช้แบบ เอ่อตัดตัดกิ่งบังคับกิ่งนะครับสวยมากต้นนี้ สนนราคาลองมาถามอาจารย์ดูโทรมาถามได้นะฮะ เดี๋ยวมาดูอีกต้นนี้นะครับอาจารย์โอ้โหนี่ก็สวย นะฮะเดี๋ยวให้ดูทีละ ต้นไปเลยนะดูโคน นะเป็นแถวเป็นแนวเลยนะครับ นะผมให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับ นี่เป็นไม้ตอขุดตอนะครับเลี้ยงไว้ห้าหกปี แล้วค่อยเก็บขึ้นมาแล้วก็เสียบอีกนะครับไม่ใช่เอาขึ้นมาแล้วสวยเลย นะครับทั้งเสียบด้วย นี่มีเสียบยอด ที่อาจารย์บอกกลายพันธุ์นะครับแต่ว่ากลายพันธุ์กับสวยนะฮะละเอียดเลย นะครับกลุ่มสาวิตรีกลุ่มใหญ่นะครับ
ไม้จะตัดใหม่มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย
โอเคมาดูไม้ตัดใหม่ก่อนนะฮะ
ตัดเพื่อจะให้มันออกดอกไง
ไม้ตัดใหม่ของอาจารย์จะเป็นแปลงนี้อ่า
เวลาตัดเนี่ยให้ตัดให้หมดทุกเกลี้ยงต้นเลยนะไม่ใช่มีดอกก็เว้นไว้แล้วก็ตัดมั่งไม่ตัดมั่งก็หลอมแหลม
อ๋อนี่เป็นเทคนิควิธีด้วย
เวลาตัดต้องตัดให้หมดเลย
นะฮะกลุ่มนี้
ให้ ให้เป็นทรงเลยอ่ะ
คำว่าตัดนั่นหมายความว่าใช้กรรไกรตัดเลยนะฮะตัดให้ให้เหลือแต่ก้านมัน
ให้เหลือเป็นทรงอย่างเก่า
เป็นทรงเลยเป็นทรง
ให้เป็นทรงด้วยนะ
เป็น เป็นทรงเต่าหลังเต่าเป็นทรงดอกเห็ดว่างั้นเถอะ เนี่ยกลุ่มนี้เป็นไม้เริ่มต้นนะฮะที่ตัดครั้งแรกหลังจากนั้นก็จะไปแตกสะพรั่งเลย นะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับเดินดูดีกว่า นะครับจะได้เห็นบรรยากาศนี่คือกลุ่มไม้เล็กนะครับแต่เป็นกระถางนะอาจารย์นะ กลุ่มนี้ก็ขายอยู่นะ กระถางดำขายไหมครับ
ขายหมดทุกอย่าง
ขายหมดทุกอย่างนะครับ
เริ่มเล็กๆก็ห้าสิบบาทร้อยหนึ่งอะไรเงี้ย
เออเล็กๆหลักสิบนะฮะตั้งแต่หลักสิบนะครับหลักสิบหลักร้อยหลักพัน
ร้อยสองร้อยห้าร้อย
อ่าเนี่ยเนี่ยเป็นกลุ่มนี้ก็น่าจะอยู่ที่หลักร้อยหลักพันนะครับ นะฮะเดี๋ยวผมจะพาเดินดูเรื่อยๆนะฮะนี่ซอยหนึ่งซอยสอง นะครับสวยงามมากครับนี่ซอยสาม นะ นี่เป็นซอยสี่ซอยห้านะครับเป็นแปลงแปลงอาจารย์เขายกพื้นสูงไว้ นะเพื่อให้ได้แดดอาจารย์เขาต้องการแดดใช่ไหม
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับต้อง
อ่าร้อยเปอร์เซ็นต์น้ำก็ให้เต็มที่ได้
ใช่น้ำเต็มที่
นะครับนี่ดอกโอ้โหมันสวยจริงๆเลยครับเนี่ย นะครับสวยมากเลย โอ้โห ดูครับ ดอกกลุ่มนี้อาจารย์บอกว่าสวยๆอย่างเงี้ยอีกหนึ่งอาทิตย์อาจารย์จะตัดนะครับ ตัดเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่ เพราะนั้นเวลาท่านนำไปเลี้ยงที่บ้านนะฮะต้องจำกัดฟอร์มเขา โดยการถ้าถ้าเราเลี้ยงไปเขาโรยแล้วก็แต่งใหม่ได้เลยนะครับ ก็
พอดอกมันเริ่มนั่นก็ต้องตัดเลย
ตัดแต่งใหม่เลยนะครับอาจารย์แนะนำอย่างนั้นนะครับ
เพราะว่าคนไปเล่นเนี่ยบางคน มีดอกไม่กล้าตัด
โอ้มีดอกไม่กล้าตัด
เวลาดอกมันโทรมมันออกดอกไม่เวลาตัดเราก็ต้องตัดให้หมดเลยแล้วเวลาออกดอกมันจะออกพร้อมกันหมดเลยทั้งต้น
อ๋อตัดพร้อมกันเลยนะครับ
ถ้าเราตัดมั่งไม่ตัดมั่งมันก็ออกหลอมแหลมหลอมแหลม
ครับหลอมแหลมนะเนี่ยในจุดจุดนี้เหมือนกันนะครับโอ้โห เดี๋ยวผมจะให้ไปดูอีกจุดหนึ่ง นะกลุ่มตรงนี้ไม้เล็กนะครับหลักหลักร้อยห้าร้อยสามร้อยน่าจะมีหลักห้าสิบบาทก็มีนะครับ ต้นเล็กๆนะฮะกิ่งเล็กก็มี นะครับกิ่งเล็กในกลุ่มนี้นะครับ นะฮะในกลุ่มนี้ก็สวยอยู่ อือ นะสวยงามครับ
เป็นไม้
ไม้ที่จะเตรียมอะไรฮะ
พวกนี้เตรียมยังขายไม่ได้เนี่ยยังอีกนาน นี่จะขายได้ไม่ต้องขนาดนี้อาจารย์พยง
อ๋อ อ๋ออาจารย์เขาเลี้ยงตั้งแต่เล็กเลยนะเลี้ยงกับมือเลยนะครับเดี๋ยวตามอาจารย์ไปดู นะครับสวยงามมากเลย จะเพิ่งเวียนหัวนะครับผมเดิน กลุ่มนี้คืออาจารย์เตรียมตั้งแต่แรกเลย
อันนี้อันนี้จะเลี้ยงเป็นไม้ standard เนี่ยพวกเนี้ย
อ๋อเป็นไม้ standard form
คือ คือ คือความสูงของมันก็เหมือนกับไทรที่เขาทำกันนั่นแหละ คือพุ่มมันจะอยู่เงี้ยแต่งเนี่ยแล้วก็
อืม ครับ
อยู่ความสูงก็จะอยู่แค่นี้แหละแล้ว
ความสูงอยู่แค่นี้ แต่ว่าคือจำกัดเขาแต่จะให้โคนโต
อ่าต้นมันก็จะใหญ่ขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูทางนู้นต้นจะใหญ่โคนจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเนี่ยไม้ไม้
ต้นจะใหญ่ขึ้น นะครับโคนจะใหญ่ขึ้นต้องขยันเลี้ยงขนาดนี้
standard จะเลี้ยงได้สองแบบคือแบบที่หนึ่งอย่างนี้แล้วก็แบบที่อย่างนี้
แบบไหนครับ มีสองแบบแบบนี้ก็คือขึ้นฟอร์มไว้ เลี้ยงให้กิ่งโต
เนี่ยแล้วแบบมันก็เป็นอย่างนี้เนี่ยเห็นไหม
นะ เนี่ยคือไม้ standard
คือคือทรง ทรงมันจะเป็นทรงเจดีย์อยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อืม ให้เป็นทรง
พวกนี้เวลาออกดอกทั้งต้นแล้วมันจะสวยมากเลย
อ๋อหมายความว่าให้ทรงมาตรฐานเลย
ใช่เราแต่งไปก่อนตอนเนี้ย เนี่ยเห็นไหมอย่างนู่นนู่นนู่นแถวออกดอกใช่ไหม
อ่า อ๋อออกดอกก็จะเป็นทรง
ถ้าตอนนี้แบบไม่ได้ตั้งใจให้มันออกไงคือตัดอยู่ตลอดเวลา
นะครับเป็นทรงเป็น
ถ้าเราตัดพร้อมกันแล้วมันจะออกพร้อมกัน
เป็นทรงมาตรฐานนะเป็นทรงเหมือนกับสน
เนี่ย ผมจะไปโชว์งานเกษตรนี่แหละ
เหมือนต้นอโศกมันก็จะเป็นอีกทรงหนึ่ง นะครับไม้กลุ่มหลังเนี่ยฮะด้านหลังของอาจารย์นี่เหมือนกันนะฮะอันนี้เป็นการตัดแต่งใหม่ใช่ไหมอาจารย์
ใช่
เนี่ยไม้เตรียมนะฮะไม้เตรียม
เนี่ยเวลาตัดต้องตัดอย่างนี้เลย
ขายหมดนะฮะไม่ไม่ใช่พาโชว์นะครับไม่ใช่โชว์อย่างเดียวนะฮะ อันนี้ขายนะฮะมาที่สวนเลย รับไปขายต่อได้นะครับอาจารย์แนะนำด้วยนะ แนะนำเทคนิควิธีการด้วยนะครับอันนี้คือไม้อันนี้ standard
ใช่ standard ให้โคนมันนั่นตรงแล้วก็พุ่ม อย่างเงี้ยพุ่มมันจะใหญ่ขึ้น
นะครับพุ่มใหญ่ขึ้น
แล้วตัด เวลานั้นสวยมากครับท้องตลาดไม่ค่อยมีใครทำอ่ะ
แต่ทรงนี้นะ
ทั้งสองทรงอ่ะทรงนู้นกับทรงเนี้ยแต่ทรงนู้นยังมีคนทำเยอะแต่ทรงเนี้ย
ดูนะฮะ เออ เป็นทรงต้นอโศกครับอาจารย์
ส่วนมากที่เขาทำกันเนี่ยนะเขาจะใช้เฟื่องฟ้าตัวอื่น อย่างเป็นต้นว่า
อ๋อเฟื่องฟ้าตัวอื่น
ไอ้เฟื่องฟ้าโบราณเก่าๆนั่นแหละ
ครับ
อย่างสุมาลีอะไรเงี้ยประเสริฐศรี
ครับ
แต่นี่ผมใช้ต้นต้นเดียวเลยนะเนี่ยเห็นไหมต้นเดียว
ใช้ต้นต้นเขาเลย
เห็นไหมต้นแล้วก็ตัด อันนี้ปีเกือบสองปีแล้วนะเนี่ย
อ๋อ เกือบสองปี
ให้มันแตกอยู่เรื่อยตัดเนี่ยเนี่ย
อ๋อได้ประมาณหนึ่งเมตรนะครับ
เห็นไหม ยาที่ยงดูเนี่ยโคนมันจะต้นเดียวขึ้นมาเนี่ย
คน โอ้เนี่ยเนี่ยนะฮะต้นเขาเลย
คือถ้าเราเบื่อเมื่อไหร่เอาพวกนี้ไปทำบอนไซได้สบายเลย
เออนะถ้าเบื่อเมื่อไหร่ก็ตัดทำบอนไซนะครับเพราะโคนก็สวย นะครับทำโคนก็สวยเลย นะครับ
ไม้พวกนี้ต้องใช้เวลามาก
ครับโอเค
มันกระวงมันจะออกดอกเขาก็ไม่ไม่ตัดเขาเสียดายมันอ่ะ
หมายความว่าสาวิตรีที่เลี้ยงถ้าจะให้ประสบความสำเร็จต้องตัดแต่ง
ใช่มันออกมาเนี่ยมาแทงลงปุ๊บก็จะปล่อย
ต้องตัดแต่ง
เดี๋ยวแทงก็ปล่อยดอกออกมันก็โชงชางโชงชางมันหนวดตะแปะเลย
เออมันมันไม่สวยไม่สวยเพราะนั้นต้องตัดตัดแต่งไว้ตลอดเลย
มันก็ไม่ได้ฟอร์มมันเนี่ยมันก็กี่ปีมันก็เป็นอย่างนั้น
นะครับอันนี้ก็คืออาจารย์เขาแนะนำเรื่องเทคนิคนะครับเทคนิคในการที่จะ สร้างสาวิตรีให้สวยงามต้องตัดแต่งนะครับนี้อะไรอาจารย์
เนี่ยสาวิตรี
สาวิตรี แต่เป็นกลุ่มเล็กอาจารย์เปิดราคาเท่าไหร่อยู่ถ้ามาร้านเนี่ยประมาณ
มันก็แล้วแต่ใหญ่สุดเนี่ยขายห้าร้อย
ใหญ่สุดห้าร้อยกลุ่ม
เนี่ยไซส์อย่างเงี้ย
อ๋อไซส์อย่างเงี้ยห้าร้อยนะครับอันนี้อันนี้มันเหมือนลักษณะที่บอกอาจารย์กลายพันธุ์
เนี่ย อ่าเนี่ยต้นกลาง
แต่กลายพันธุ์แต่ว่าสวย สวยตรงที่ดอกเล็กๆครับอันนี้กลุ่มนี้ห้าร้อยนะฮะใหญ่เล็ก ลงมาก็เป็นราคาอีก มันแล้วแต่เนาะมาถูกใจ นะครับมารับไปขายได้ครับรับไปขายได้
นี่ไง ต้นเดียวกันน่ะเนี่ยที่กลายพันธุ์
เนี่ยกลายพันธุ์สวย นะครับกลุ่มนี้นะนี่พามาดูกลุ่มเล็กก่อนไซส์เล็กนี่ก็มี เนี่ยมาดูไซส์เล็กนะครับ นะเนี่ยไซส์เล็กที่อาจารย์เขามี ไซส์เล็กก่อนสำหรับจับต้องได้ง่ายในราคาหลักร้อยนะครับหลักร้อย นะครับหลักร้อยนะครับ เดี๋ยวดูคลิปผมแล้วเนี่ยท่านจะท่านติดตามมาได้เลยผมจะลงเบอร์โทรไว้นะครับ
เนี่ยจะ
สำหรับงานบอนไซนะฮะได้โคนเดี๋ยวผมให้ดูก่อน นะเนี่ยไปคัดกิ่งได้เลยครับเข้าลวดคัดกิ่งเป็นงานบอนไซ นะครับกลุ่มนี้เหมือนกันนะครับนี่เหมือนกัน โอเคเลยนะครับเดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่งนะครับ
ไอ้อย่างผมทำเนี่ย
อาจารย์
ก็สนเรื่อยแหละ
เนี่ยสน สนเลื้อยแต่ทำไมขึ้นเป็นแบบนี้ได้
อ้าวก็จะเล่นเปลี่ยนให้เป็นทรงอย่างนี้ไง
อ้าวเหรอ
ผมทดลองแล้วว่าเออได้ผลแน่
นะอันนี้เป็นเป็นสูงเลยต้นสูง
ใช่ จะให้เล่น ให้โคนมันเดี๋ยวจะเข้าลวดให้โคนมันใหญ่ขึ้นมันก็จะก็เล่นแบบสนนี่แหละ
อ่า แล้วแล้วจะเหมือนปฏิภาณแต่ว่าอาจารย์ตอนที่มันตั้งขึ้นเนี่ยก็คือ ดัดให้เขาขึ้น
ใช่เข้าลวดก่อน
อ๋อเขาลวดตรงโคนนิดนึง
ใช่ไม่เข้าลวดธรรมดาให้ตรงก่อน
ให้ตรงก่อน
อ่าแล้วเดี๋ยวเราจะทำโคนให้มันโตอีกเรื่องเดี๋ยวเข้าลวดโคน
อ๋อนี่เป็นสไตล์ของอาจารย์นะฮะ เออว่ะนี่สนเลื้อยนะครับ
ตัวนี้ไม่ค่อยมีคนเล่นทรงนี้
ใช่ไม่มีใครเล่นหรอกครับผมก็เพิ่งเห็นเนี่ยอาจารย์ <laughs> ผมก็เพิ่งเห็นนี่แหละนี่
นี่ไงถ้าเริ่มเริ่มเราจะทำอย่างนี้ก่อน
นี่นะ นี่นี่อย่างเงี้ยเข้าลวดเข้าลวดดันขึ้นมานี่ โอ้ยสนเลื้อย ทำเป็นไม้ขบวนได้ด้วยนะครับนี่ก็ไม้ขบวนนี่ก็ไม้ขบวน นะครับโอเคเลย สวยมากนี่สนในกลุ่มนี้คืออะไรครับอาจารย์
อันไหน
อ่าพวกนี้คือ
อันนี้คือเชอรี่แคะทั้งหมดเนี่ยกลุ่มนี้ทั้งหมด
เชอรี่แคะนะครับเชอรี่แคะนี่ดงหนึ่งนะครับแปลงหนึ่งเลย ออกดอกสะพรั่งเลยนะครับนี่คือความมีเสน่ห์ของเชอรี่แคะก็คือ ออกดอกนะครับ นะครับ ออกดอกเป็นบอนไซได้เป็นบอนไซไม้ดอกนะครับ อาจารย์เขาเลี้ยงได้ถ้าอย่างสูงๆนี้เขาก็จะทำเป็นไม้
ให้ไล่ไล่ขึ้นไปให้
อ่าก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งครับไล่ขึ้นมาแบบนี้นะฮะให้สูงสูง นะครับนี่แบบสูงสูงแบบนี้นะครับ ขึ้นแบบเจดีเลย นะครับเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้นะครับทรงสูงอาจารย์บอกว่าต้องการให้สูง นะครับนี่ประมาณฟุตกว่าแล้วนะฮะฟุตเศษๆแล้ว นะครับ ผมจะเยี่ยมชมโปรเจกต์ใหม่ของอาจารย์นะฮะนำมะขามมาทำเป็นไม้ขบวน นะครับเป็นไม้ดัดไทยเลยนะครับ เนี่ยเป็นมะขามกลุ่มนี้ตอนนี้ยังไม่เปิดนะฮะยังไม่เปิดราคามาที่สวนเลยก็แล้วกันนะครับมาชมกัน เนี่ยไม้ขบวนนะครับ มาชมไม้ดัดไทยที่ไหนมาชมที่นี่ได้เลย นะครับมาชมที่สวนอาจารย์สำราญได้เลยนะครับ เนี่ยครับโอ้โหเป็นโปรเจกต์ใหม่ครับมะขามอาจารย์เพิ่งเล่นได้กี่ปีนะสองปี ประมาณนี้คลิปนี้นะครับมาเที่ยวชมสวน สาวิตรีนะเฟื่องฟ้าสาวิตรีนั่นเองนะครับเป็นอีกพันหนึ่งที่สวยงามมากๆเลยแห่งสวนสิริกมลการนะครับสวนอยู่ที่หมู่บ้านรุ่งอรุณสองซอยเจ็ดฉลองกรุงซอยเจ็ดนะครับท่านสามารถที่จะมาเยี่ยมชมนะซื้อหาหรือนำไปขายต่อก็แล้วแต่ท่านนะฮะมาติดต่ออาจารย์สำราญได้สำหรับวันนี้ขอบคุณอาจารย์สำราญมากนะครับ
ครับครับผม
ขอบคุณมากนะครับ
Alright, alright, alright. Okay, okay, Okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay.